ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็น สุดยอด SUV พลังงานไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลก และในประเทศไทยตอนนี้กับ Tesla Model Y รุ่นปี 2025 รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของยานยนต์ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ความล้ำสมัยดีไซน์เรียบหรูสไตล์มินิมอลและสมรรถนะที่ทรงพลังจนยากจะหาใครเทียบได้ในระดับเดียวกัน Tesla Model Y คือรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนในไทยกำลังจับตาและอยากเป็นเจ้าของมากที่สุดคันหนึ่งในปีนี้ Tesla Model Y 2025 เป็นรถยนต์ SUV ขนาดกลางที่ออกแบบมา เพื่อตอบโจทย์ทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ครอบครัว และคนที่ต้องการรถที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ขับง่าย ดูแลรักษาง่าย และมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเหนือใคร Tesla พัฒนารถรุ่นนี้ต่อยอดจาก Model 3 ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก แต่ปรับรูปแบบให้มีความเป็น SUV มากขึ้นทั้งเรื่องของพื้นที่ใช้สอยความสะดวกสบายความสูงของตัวรถ และความอเนกประสงค์ในการใช้งานทุกวันสำหรับปี 2025 นี้ Tesla Model Y ได้รับการอัปเกรดหลายจุดทั้งในด้านประสิทธิภาพ เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อน เทคโนโลยีภายใน และระบบ Autopilot ที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเริ่มจากเรื่องดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Tesla Model Y 2025 ยังคงคอนเซปต์การออกแบบที่เรียบง่าย แต่ทันสมัยตัวถังมีเส้นสายที่ลื่นไหล อากาศพลศาสตร์ดีเยี่ยม และออกแบบมาให้มีค่าความต้านอากาศเพียง 0.23 CD ซึ่งถือว่าต่ำมากในกลุ่ม SUV ส่งผลให้การขับขี่มีความนิ่งเงียบ และช่วยประหยัดพลังงานในระยะทางยาว ด้านหน้ารถมาพร้อมๆกับดีไซน์แบบเทสลาที่ไม่มีช่องกระจังหน้าเหมือนรถน้ำมันทั่วไปไฟหน้าเป็นแบบ และเต็มระบบรูปลักษณ์เรียวยาวทันสมัย เสริมความดุดัน และความสปอร์ตด้านท้ายออกแบบให้ลาดลงเล็กน้อยในสไตล์โค้งสูงทำให้ภาพรวมของรถดูโฉบเฉี่ยว และมีความพรีเมียมส่วนกระจก บังลมและหลังคาเป็นแบบพาโนรามิกที่ให้ความโปร่งโล่งและเปิดมุมมองได้ชัดเจนขึ้นมาก ในปี 2025 Tesla ยังปรับปรุงคุณภาพวัสดุให้ทนต่อความร้อนของแสงแดด และลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดียิ่งขึ้นมาดูด้านภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Tesla Model Y 2025 ยังคงคอนเซปต์ความเรียบหรูมินิมอลไม่มีปุ่มควบคุมมากมายบนคอนโซล แต่ทุกอย่างถูกควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด 15 นิ้วที่อยู่ตรงกลางแผงคอนโซลด้านหน้า หน้าจอนี้เป็นหัวใจหลักของรถที่สามารถควบคุมได้ทั้งระบบแอร์ ระบบขับเคลื่อน ระบบความปลอดภัย ระบบเสียง ระบบนำทาง ระบบปรับเบาะไปจนถึงฟังก์ชันความบันเทิงทั้งหมด Tesla ยังอัปเดตระบบ Infotainment ใหม่ให้เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 25%ทำให้การใช้งานไหลลื่นไม่สะดุด ภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหลังเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้นซึ่งเป็นจุดเด่นที่หลายครอบครัวชื่นชอบ Tesla Model Y มีพื้นที่เก็บของทั้งด้านหน้าวงเล็บเปิดเฟืองโครงเล็บปิดและด้านหลังวงเล็บเปิดเทืองโครงเล็บปิดรวมแล้วมากกว่า 2,100 ลิตร ซึ่งถือว่ามากเมื่อเทียบกับ SUV ไฟฟ้าหลายรุ่นในตลาดไทยตอนนี้ Tesla Model Y 2025 ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ และสามารถควบคุมผ่านแอป Tesla บนมือถือเช่นการเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถการเช็คสถานะรถแบบเรียลไทม์ หรือแม้กระทั่งการขับรถเข้าหาผู้โดยสารอัตโนมัติด้วยระบบ Summon ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สร้างความประทับใจให้ผู้ใช้ทั่วโลก นอกจากนี้ Tesla ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด โดย Model Y ได้คะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจากหลายสถาบันทดสอบทั่วโลก ทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียด้านสมรรถนะ Tesla Model Y 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นทั้งรุ่น Long Range และรุ่น Performance โดยรุ่น Long Range สามารถวิ่งได้ไกลสุดประมาณ 533 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน WLTP ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ Dual Motor All-Wheel Drive ที่4ที่ให้แรงบิดมหาศาลทำให้รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 5 วินาทีส่วนรุ่น Performance จะเร็วขึ้นไปอีกเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลางน้ำหนักตัวรถมากกว่า 2 ตันระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะบนถนนในเมืองไทยที่มีหลุมบ่อหรือพื้นผิวไม่เรียบเทสลาปรับระบบการสะเทือนให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ให้ความรู้สึกขับเหมือนรถยุโรประดับพรีเมียมระบบขับเคลื่อนของ Tesla Model Y 2025 เป็นระบบไฟฟ้า 100%ไม่มีการใช้เชื้อเพลิงไวเดตตัวแบตเตอรี่เป็นนี้คือมหอนความจุสูงรองรับระบบชาร์จเร็วโซพอเกอร์ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 25 นาทีเท่านั้น ทำให้การเดินทางไกลไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปสำหรับในประเทศไทย เทสลากำลังขยายสถานี Supercharger เพิ่มมากขึ้นในหลายจังหวัด โดยเฉพาะตามเส้นทางหลักอย่างกรุงเทพอ พัทยากรุงเทพ มหานครหัวหินกรุงเทพ มหานครเชียงใหม่ เพื่อรองรับผู้ใช้รถเทสลาให้สามารถเดินทางได้สะดวกและรวดเร็ว เทสลายังมีระบบ Navigate ที่สามารถแสดงสถานีชาร์จที่ใกล้ที่สุดแบบเรียลไทม์พร้อมคำนวณเวลาเดินทางและเวลาชาร์จให้อัตโนมัติอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ Tesla Model Y คือระบบ Autopilot ซึ่งในรุ่นปี 2025 นี้ได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดที่มีความฉลาดและปลอดภัยมากขึ้น Tesla พัฒนาเทคโนโลยี Full Self Driving หรือ FSD ให้สามารถตรวจจับวัตถุและสิ่งกีดขวางได้แม่นยำขึ้นระบบสามารถเลี้ยว เปลี่ยนเลนจอดรถและควบคุมความเร็วตามสภาพการจราจรได้อัตโนมัติในบางสถานการณ์สำหรับผู้ขับขี่ในไทย นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นมาก เพราะช่วยลดความเครียดเวลาเจอรถติดหนักกอกในเมืองระบบจะช่วยควบคุมคันเร่งและเบรกโดยอัตโนมัติทำให้ขับขี่ได้ผ่อนคลายขึ้นมาก ในด้านความปลอดภัย Tesla Model Y ได้ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และกล้อง 360 องศารอบคัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชน ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ รวมถึงระบบเรียกดูภาพจากกล้องผ่านมือถือแบบเรียลไทม์เมื่อต้องการตรวจสอบความปลอดภัยของรถ Tesla ยังมีโหมด Sentry Mode ที่จะเปิดกล้องรอบคันบันทึกภาพเมื่อมีคนเดินเข้ามาใกล้รถเป็นเหมือนระบบกล้องวงจรปิดเคลื่อนที่ เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้มากขึ้น Tesla Model Y 2025 ไม่ได้เด่นแค่เทคโนโลยี แต่ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ประตูเปิดแบบไร้กุญแจสามารถปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อผู้ขับเดินเข้าใกล้รถ และล็อกอัตโนมัติเมื่อเดินออกจากรถ ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่รองรับหลายภาษารวมถึงภาษาอังกฤษและภาษาไทยในบางเมนูระบบเวิร์ดแฮระบบที่ Tesla เป็นผู้นำทำให้รถของคุณสามารถอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการเหมือนรถทั่วไปในเรื่องสี Tesla Model Y มีสีให้เลือกหลายสีในประเทศไทย เช่น Pearl White Matte 1 คอไซเบอร์ดิโบมเทอร์เมกเนสเซเวอร์พิเทเลและรับเพอร์แรซึ่งทุกสีถูกเคลือบด้วยเทคโนโลยีสีคุณภาพสูง มีความเงางามทนแดด และดูหรูหราไม่แพ้รถยุโรประดับพรีเมียม Tesla Model Y 2025 มีราคาเปิดตัวในไทยเริ่มต้นประมาณ 1.89 ล้านบาทสำหรับรุ่น Standard และอาจสูงถึงราว 2.59 ล้านบาทสำหรับรุ่น Performance ขึ้นอยู่กับออปชันที่ลูกค้าเลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับรถ SUV ไฟฟ้าระดับเดียวกันในตลาดถือว่าราคาแข่งขันได้ และมาพร้อมเทคโนโลยีที่เหนือกว่าในหลายด้าน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Model Y เป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Tesla ในหลายประเทศทั่วโลก และกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อย ตอนในประเทศไทย Tesla Model Y 2025 ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า แต่คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางที่สะอาด ฉลาดและทรงพลังมันผสมผสานเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติความสบาย และดีไซน์ระดับพรีเมียมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนี่คือเหตุผลที่มันกลายเป็นหนึ่งในรถ โซ่ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลกและในไทยปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถโซ่ไฟฟ้าที่ทั้งแรง ประหยัดพลังงานเทคโนโลยีครบระบบความปลอดภัยระดับสูง และมีดีไซน์ที่ไม่ตกยุค Tesla Model Y 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ และอาจจะเป็นรถคันต่อไปของคุณก็ได้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Tesla Model Y 2025 รุ่นนี้คิดว่ามันคุ้มค่าราคาหรือไม่แล้วคุณจะเลือก Tesla หรือค่ายอื่น ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบาย